สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ และวันนี้นะครับก็จะมีข่าวสารใหม่ๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย และในตอนนี้นะครับ ข่าวที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยสำหรับผลโหวตใน Thailand Top Vote สองพันยี่สิบสี่ ในการอัปเดตผลโหวตล่าสุดที่ผ่านมา ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในเวลา สิบสามนาฬิกาในสาขาสุดยอดคนบันเทิงแห่งปี และวันนี้นะครับ อันดับเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างนะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยนะครับ ในวันนี้ และวันนี้ถือได้ว่าเป็นวันสุดท้ายของการโหวตไปจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ และสุดยอดคนบันเทิงจะเป็นใครนั้น ติดตามรับชมในการประกาศในอันดับต่อไปนะครับ เรามาดูกันที่อันดับล่าสุดในวันนี้นะครับ เริ่มจากอันดับ ห้า เอ สี่ ต้าอูพิทยา อันดับ สี่ เอ ห้า นนทนนท์ อันดับ สาม เอ หนึ่ง หนุ่มกรรชัย อันดับ สอง เอ สาม พีพีกฤษ และอันดับหนึ่งในวันนี้นะครับ และในเวลานี้ด้วยเช่นกันนะครับ นั่นก็คือ เอ สอง ไรอัลกาจบัณฑิต และนี่ก็คือการประกาศล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับการอัปเดตผลโหวตล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และผลโหวตที่สุดแห่งปีกับสุดยอดคนบันเทิงแห่งปีจะเป็นใครนั้น คุณผู้ชมสามารถร่วมกันโหวตได้ไปจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนั่นก็คือการสิ้นสุดของการโหวตและติดตามการประกาศในอันดับต่อไปนะครับ และต่อมานะครับ เรามาดูภาพจากงานล่าสุดของลูกชายไรอัลและลูกชายไรอัลนะครับได้ระบุข้อความว่างานสุดท้ายของปี ขอบคุณทางคณะเจ้าภาพและทุกๆคนครับ เดินทางกลับบ้านกันโดยสวัสดิภาพนะครับ พบกันใหม่ปีหน้า สวัสดีปีใหม่ครับ แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิต และนี่ก็คือภาพจากงานล่าสุดที่ผ่านมาของลูกชายไรอัลและ เอฟ ซี แฟนคลับของลูกชายไรอัลตามไปให้กำลังใจ แน่นกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ถือได้ว่างานนี้แตกอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม และแฟนๆทุกท่านของลูกชายไรอัลเราได้เห็นพลังความรักจากแฟนๆทุกท่านที่รักและตามไปให้กำลังใจลูกชายไรอัลไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลแค่ไหนนะครับ อีกทั้งคะแนนเสียงในการร่วมโหวตให้กับลูกชายอีกด้วยนะครับ ใน Thailand Top Vote และเรียกได้ว่า เราได้เห็นความเป็นหนึ่งเดียวกันของแฟนๆทุกท่าน ที่ส่งมอบความรัก อยากเห็นลูกชายไรอัลประสบความสำเร็จทั้งในหน้าที่การงาน และทุกท่านนะครับ ได้เห็นภาพนี้แล้วก็ประทับใจมากเลยทีเดียว เพราะแฟนๆทุกท่านตามไปให้กำลังใจลูกชายไรอัลมากพอสมควรนะครับ และต่อมานะครับ เรามาดูข้อความจากคุณแม่ได้โพสต์ล่าสุดที่ผ่านมาจาก Facebook คุณแม่ไรอันน้องแพทริก โดยจะมีข้อความดังนี้นะครับ ปิดงานปี หกเจ็ด ไปอย่างสวยงาม ขอบคุณทุกๆการ support ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณที่สู้ไปด้วยกัน ขอบคุณลูกชายที่ทำเต็มที่ทุกเวที ปีหน้าขอให้งานปังๆ และพร้อมสู้ไปด้วยกันนะคะ และนี่ก็คือข้อความจากแม่อังที่ได้โพสต์ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และในงานต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งน้าปลาได้อัปเดตล่าสุดที่ผ่านมานะครับ เริ่มจากในวันที่ สาม ในงานประจำปีวัดทับหลวง จังหวัดสุพรรณบุรี ขึ้นแสดงในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ในวันที่ เจ็ด ถ่ายรายการไมค์หมดหนี้ วันที่ แปด งานปิด วันที่ เก้า งานนมัสการปิดทอง วัดบางพระวรวิหาร จังหวัดชลบุรี ขึ้นแสดงในเวลา ยี่สิบนาฬิกา เป็นต้นไปนะครับ วันที่ สิบ ถ่ายรายการไมค์หมดหนี้ วันที่ สิบเอ็ด งานปิด วันที่ สิบสี่ งานปิด วันที่ สิบห้า งานฝังลูกนิมิต วัดใหม่สุวรรณ จังหวัดตาก ขึ้นแสดงในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เป็นต้นไปนะครับ ในวันที่ สิบหก ถ่ายรายการไมค์หมดหนี้ วันที่ สิบแปด วัดอุดมรังสี หนองแขม กรุงเทพมหานคร ขึ้นแสดงในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา เป็นต้นไปนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม ถ่ายรายการไมค์หมดหนี้ วันที่ ยี่สิบห้า งานปิดนะครับ วันที่ ยี่สิบหก งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ขึ้นแสดงในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบเจ็ด งานฝังลูกนิมิต วัดกองเงิน จุราวัน จังหวัดปราจีนบุรี ขึ้นแสดงในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบแปด งานประจำปี วัดบางใหญ่ จังหวัดสมุทรสงคราม ขึ้นแสดงในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า วัดพุพรหม จังหวัดกาญจนบุรี ขึ้นแสดงในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา วันที่ สามสิบ วัดไทรใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ขึ้นแสดงในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ และปิดท้ายในเดือนมกราคม ในวันที่ สามสิบเอ็ด วัดบางจากปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ขึ้นแสดงในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา เป็นต้นไปนะครับ และนี่ก็คือการรายงานคิวงานล่าสุดในเดือนมกราคมของลูกชาวไรอัน คุณผู้ชมอยู่ใกล้ที่ไหน ก็สามารถเดินทางไปให้กำลังใจลูกชาวไรอันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณในการติดตามรับชม สวัสดีครับ